ค่ะสื่อประกอบการเรียนรู้ในวันนี้นะคะวันศุกร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2555 นะคะทบทวนและทดสอบนะคะทีนี้การทบทวนของครูเนี่ยคุณครูจะไปอย่างเร็วนะเพียงแต่ว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างเพื่อเด็กๆจะได้ คิดหรือว่านึกถึงว่าเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนั้นมีอะไรบ้างนะคะเพราะเด็กๆจะต้องกลับไปอ่านทบทวนแล้วก็จะไปทำการทดสอบอันจริงๆในสัปดาห์ต่อไปนะคะเรามาดูซินะเรื่องที่เราเรียนก็เกี่ยวกับชุมชนของเราใช่ไหมคะเกี่ยวกับ หัวหินนะคะเราก็จะดูในหัวหินในอดีตนะแล้วก็หัวหินในปัจจุบันเห็นไหมมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะสังคมในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะในชุมชนของเรานะคะคือหัวหินของเรานั่นเองนะคะเด็กๆก็ดูเด็กไปทางก็ดูชุมชนของนักเรียนนะคะ นักเรียนต้องดูนะคะเพราะว่าในนี้อาจจะมีสรุปเกี่ยวกับข้อสอบบ้างเล็กน้อยนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะเด็กทราบไหมว่าเกิดเองธรรมชาติคืออะไรสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นคืออะไรทราบไหมคะทราบแล้วเพราะว่าเราเรียนกันไปแล้วต่อไปเราก็มาดูถึงชุมชนเมือง นะชุมชนเมืองนะคะคุณครูจะสรุปเป็นเรื่องๆแต่ว่าจะเป็นเรื่องละเล็กละน้อยเท่านั้นนะจะไม่อธิบายมากเพราะต้องการ เตือนความจำว่านักเรียนจะต้องไปดูเรื่องอะไรบ้างที่จะทบทวนกับการเรียนในภาคเรียนนี้นะคะชุมชนเมืองชุมชนชนบทเห็นไหมความแตกต่างเห็นไหมคะชุมชนเมืองก็จะเป็นชุมชนอุตสาหกรรมมีคนอยู่มากมายรถรามากนะแต่ชุมชนชนบทนั้นก็ยังทำการเกษตรนะบรรยากาศอากาศก็จะดีนะแล้วก็สภาพธรรมชาติก็ยัง คงอยู่นะคะต่อไปประเภทของสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติมีอะไรบ้างสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างนะคะเด็กก็ต้องไปทบทวนตรงนี้นะคะต่อไปมลพิษที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะมลพิษที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์มีอะไรบ้าง ยานพาหนะเห็นไหมคะยานพาหนะเนี่ยถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ยจะสร้างมลพิษไหม ไม่แต่ตราบใดที่คนหรือมนุษย์ไปควบคุมหรือไป control ไปขับขี่นะคะมันก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นมลพิษใน อนาคตหรือว่าในขณะที่รถกำลังวิ่งแล้วก็ปล่อยก๊าซเหล่านี้ออกมานะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยรถรามากมายเพราะฉะนั้นมลพิษจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นี่ก็มากนะแล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะคะ ต่อไปสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติดินน้ำป่าไม้แร่ธาตุลมด้วยไหม ก็เป็นหนึ่งนะคะในสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะนี่เรามาดูการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าเราใช้อย่างเดียวเราไม่อนุรักษ์เลยสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะเหลือให้เราใช้ต่อไปไหม ไม่นะมันก็จะหมดไปเพราะว่ามันจะมีสิ่งแวดล้อมหรือว่า ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปหรือใช้แล้วยังคงมีอยู่หรือว่าสามารถที่จะ ทำไมคะ สร้างหรือว่า อนุรักษ์หรือว่าสร้างให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วใช้แล้วก็จะหมดไปก็จะหาได้ไหมไม่ได้บางประเภทนี่ใช้แล้วหมดไปเลยไม่สามารถหาได้อีกนะคะและนี่เราก็ไปดูในเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราเรียนในเรื่องของ พ่อของเราใช่ไหมคะนะคะก็มาดูว่าพระองค์นั้นทรงพระราชทานโครงการต่างๆนะให้กับประชาชนเห็นไหมเป็นการให้นะโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเพียงหวังให้แค่ประชาชนนั้นอยู่อย่างมีความสุขสามารถเลี้ยงตัวเองแล้วก็อุ้มชูตัวเองสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงนะคะโดยเฉพาะบ้านของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะพระราชวังจิตรลดาเนี่ยบ้านของพระองค์ท่านเนี่ยจะเป็นแปลงทดลองแปลงสาธิตนะคะ การเกษตรหรือว่า โครงการต่างๆเมื่อได้ผลพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานให้กับ ประชาชนนะคะทุกภูมิภาคเลยไม่เว้นว่าจะร่ำจะรวยจะอยู่เมืองจะอยู่ชนบทพระองค์ท่านทรงพระราชทานให้ ทุกคนได้มีโอกาส เข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วนำโครงการเหล่านั้นไปดำรงชีวิตหรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะนี่เราก็มาดูเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะในเทอมนี้เราก็เรียนไปนะคะแค่1ชั่วโมงแต่ก็ เด็กๆก็จะต้องทราบว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นหมายถึงการปกครองเป็นของประชาชนโดยประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชนนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะประชาชนมีตั้งไม่รู้ 60-70 ล้านคนจะเข้าไปนั่งปกครองได้อย่างไรเห็นไหมเราก็ใช้โดยวิธีเลือกตัวแทนเข้าไปนะคะเลือกสส เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปเป็นคณะรัฐบาลในการบริหารประเทศซึ่งสสเหล่านั้นหรือสมาชิกผู้แทนราษฎรเหล่านั้นก็ได้รับการคัดเลือกมาจากประชาชนนะคะประชาชนก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือก ตัวแทนของเราเข้าไปในสภานั่นเองนะคะ นี่เรามาดูค่ะองค์ประกอบของแผนที่เราก็เรียนเรื่องแผนที่ไปแผนที่นี้มีความสำคัญไหม มีไหมคะ มีนะคะก็คือองค์ประกอบที่สำคัญของแผนที่ก็จะมีอยู่5อย่างนะคะระหว่างแผนที่นะคะพิกัดภูมิศาสตร์ทิศมาตราส่วนแล้วก็สัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ต่างๆในแผนที่นั้นก็จะบ่งบอกว่า คืออะไรแม่น้ำ ถนนเมือง นะคะก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ในแผนที่นั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบทั้ง5นี้ก็มีความสำคัญต่อการที่เราจะสร้างแผนที่ขึ้นมานะคะ ที่เรามาดูประโยชน์ของแผนที่ มีประโยชน์ไหม มีแน่นอนถ้าไม่มีเขาคงจะไม่สร้างแผนที่ขึ้นมานะมีประโยชน์ทำอะไรได้บ้าง ทราบไหม อะไรนะคะ ใช้ดูพื้นที่นะคะใช้ดูพื้นที่ใช้ดูลักษณะภูมิประเทศใช้ดูเส้นทางในการคมนาคม ใช้ดู มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านทหารด้านการทหารด้านการปกครองก็ต้องใช้แผนที่นะคะเห็นไหมคะนักเรียนดูประเทศไทยเนี่ยที่แบ่งเป็นสีสีเนี่ยนักเรียนทราบไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมจะต้องเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีชมพูสีส้ม เพราะอะไรคะ แบ่งเป็นภาคต่างๆด้วยใช่ไหม ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะ ต่อไปค่ะ แผนผัง แผนที่นั้นเป็นแผนที่ใหญ่ซึ่ง จำลองหรือว่า ย่อส่วนของเนื้อที่จริงหรือพื้นที่จริงแต่แผนผังนั้นเป็นสิ่งที่เล็กกว่าแผนที่เช่นนักเรียนจะต้องการทราบว่าโรงเรียนเรานี้มีกี่ตึกมีกี่อาคารอาคารอะไรอยู่ตรงไหนนะคะห้องน้ำอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนเราก็สามารถเขียนแผนผังนั้นขึ้นมานะคะคร่าวๆแต่ถ้าแผนที่นั้นก็จะละเอียดกว่าแผนผังแล้วก็ต้องใช้มาตราส่วนต้องใช้ทิศทางนะคะแผนผังนั้นอาจจะไม่ใช้มาตราส่วนก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทำแบบคร่าวๆนะคะ แต่เราต้องมีทิศทางนะคะทิศทางที่มีความจำเป็นในการเขียนแผนที่แล้วก็ในการเขียนแผนผังนะคะ นี่เรามาดูค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดทำแผนที่และแผนผังนะก็มีเทปวัดระยะทั่วๆไปเห็นไหมคะจะมีสายวัดมีตลับเมตรมี การวัดแบบ หลายแบบมากๆเลยอันนี้เป็นเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานนะคะถ้าหากว่าเราใช้วิธีการก้าวขาเนี่ยนับเนี่ยจะเป็นมาตรฐานไหม หรือเราใช้แขนของเราเนี่ยสองแขนแล้วเราก็ เดินไปเรื่อยๆวัดไปแล้วก็เช็คไปติ๊กไปอย่างเงี้ยถามว่ามันจะมาตรฐานกว่าเครื่องมือในรูปภาพนี้ไหม นะไม่มาตรฐานนะคะอาจจะคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์เหล่านี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานนะคะสามารถใช้วัดได้เลย ต่อไปเข็มทิศ นะคะเข็มทิศก็จะมีเข็มทิศในการเดินทางเข็มทิศในการหาทิศต่างๆนะเดี๋ยวสมัยนี้ก็มีเข็มทิศแบบดิจิตอลด้วยนะคะก็ทันสมัยแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีเข็มทิศเราสามารถดูได้ นะคะดูได้อย่างไร ถ้าเราหลงป่า กลางคืน กลางวันเนี่ยเราก็ดูดวงอาทิตย์เอาดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกแต่ถ้าหากว่ากลางคืนล่ะคะ ไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีแสงจันทร์หรือมีแสงจันทร์แต่เราไม่สามารถรู้ทิศทางได้นักเรียนจะดูอะไร ดูที่ดาวนะเงยหน้าไปเลยดาวเหนือเนี่ยจะเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองแล้วก็แสงจะระยิบระยิบระยับถ้าเราแหงนเจอปั๊บ ทิศนั้นแหละจะเป็นทิศเหนือจำไว้เลยเมื่อเป็นทิศเหนือปั๊บทิศตรงข้ามจะเป็นทิศ ใต้ซ้ายมือขวามือจะเป็นทิศอะไร ออกและตกนะคะอันนี้คือวิธีหาทิศถ้าเกิดว่าตัวเองหลงทางในความจำเป็นแบบไม่รู้จะใช้เครื่องมืออะไรประมาณนี้แล้วเรา